เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เมื่อกี้เปิดเปิดปั๊มตัวนี้ใช่ไหมคะมันมันก็จะ auto ไปที่นู่นใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้ต้องเปิดวาล์วอะไรไหมคะ
ก็เปิดไปแล้วครับ
เขาเขาเปิดอยู่แล้ว ก็คือแค่เปิดสวิตช์ตัวนั้น
ใช่
อันนี้คือใช้ได้แล้วใช่ไหมหรือ test น้ำก่อนคะ
ใช่
ได้ไหม
ได้
มันต้องขึ้นเท่าไหร่อ่ะ
ประมาณนี้ก็ได้อยู่นะ
ประประมาณประมาณนี้ได้อยู่นะ
ประมาณสามบาร์เกือบสี่บาร์
จ้ะเดี๋ยวลอง เราจะขึ้นหลังคาเลยไหมหรือยังไงคะ
ไม่ขึ้นเลยครับขึ้นได้เลยนะครับ
ก็ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะขึ้นด้วย ค่ะ ปั๊มปั๊มน้ำจะอยู่ด้านหลังโรงเทสนะคะ เวลาล้างแผงเนาะ